สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถครอบครัวรถอเนกประสงค์น่าใช้ 1 คันนะครับ สภาพสวยๆ 1 ใน 100 จัดได้นะครับ ตัวนี้ Toyota Innova นะครับ ปี 2012 นะครับ ลองชมดูก่อนสวยถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change ชุดแต่งรอบคัน สิ่งอำนวยความสะดวกจัดเต็มนะครับ ออปชั่นจัดว่าท็อปสุดแล้วนะครับ ตัวนี้ ลองชมดูก่อนนะครับ ถ้าถูกใจไปดูรถทดลองขับนะครับ ผ่อนได้เดือนละประมาณ 7,300 นะครับ ลองเช็คลองชมดูได้นะครับ คันนี้ 399,000 บาทนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถอเนกประสงค์ 6 ที่นั่ง 7 ที่นั่งได้นะครับ มีแอร์แถวที่ 3 เย็นทั่วถึงผู้โดยสารทุกท่านเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าจับตามองครับ ลองชมดูก่อนนะครับ สวยถูกใจสมาชิกก็ไปดูรถได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะแยก VIP นะครับสำหรับแถวที่ 2 นะครับ ก็สำหรับบ้านไหนมี 5 คน 6 คนดีงามครับ เข้าข้างหลังสบายนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ลองชมดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจต้องไปดูทดลองขับนะครับ อย่างที่แจ้งนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับ อึดทนแล้วก็ประหยัดนะครับ 2.0 กินน้ำมันไหม ก็นิดนึงครับเมื่อเทียบกับว่าเราไปทางบ้านนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ภายในเบาะหนังสวยงามครับ จัดว่าสวยเลยครับ ตัวนี้ลองชมดูนะครับ นี่ครับ ออปชั่นพวงมาลัย Airbag ABS Center Lock ไฟฟ้า มีจอทั้ง Park Sensor และก็จอหน้านะครับ ใครสนใจเอาไปใช้งานลองเช็คลองชมดูครับ กับสเปครถขนาดนี้นะครับ ท่านเอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับ ใครชอบสนใจลองชมดูได้เลยครับ นี่ครับมีจอมาให้พร้อมมีจอกลางตรง ห้องโดยสารให้พร้อมเลยนะครับ หน้าหลังครบสมบูรณ์ พวงมาลัยสวยครับ ตกแต่งลายไม้สมบูรณ์ วิ่งมาประมาณนี้นะครับ 170,000 นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ คร่าวๆ เน้นว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งาน ไม่จุกจิกครับ เพราะว่า 1 อะไหล่หาง่ายมากๆ แล้วก็เครื่องอึดทนครับ ตัวนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับ ทนแน่นอนนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายไม่แพงครับ 1 เขาเป็นตระกูลรถแท็กซี่ครับ อะไหล่เขาเยอะช่างก็เก่งนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมบำรุงดูแลครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วครับ ทะเบียนเราไม่ได้ให้นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นะครับ ถ้าใครพร้อมจบนะครับ เป็นทะเบียนของ ทางเต็นท์นะครับ นี่ครับมีแอร์แถวที่ 3 นะครับ เย็นทั่วถึงแน่นอน ข้างหลังก็วางของพับของได้ครับ มีถาดมาให้สมบูรณ์พร้อมใช้ เอาเป็นว่าสำหรับคันนี้นะครับ งามมากๆเลยครับ ต้องบอกว่าใครสนใจจริงๆกำลังหารถครอบครัวนะครับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่ๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อคันละ 7-8 แสนหรือคันละล้านนะครับ เรามาเล่นมือสองที่มันดูแลง่าย แล้วก็ใช้งานคล่องๆตัวนะครับ ตัวนี้ผมมีประสบการณ์นะครับ ผมใช้อยู่ปี 2 ปีครับ แล้วก็ติดแก๊สด้วยครับ โคตรอึดเลยครับพี่น้อง ถึงว่าดีงามมากๆนะครับ คันนี้ไม่ติดแก๊สน่าจะอึดทนสุดๆเลยครับ ใช้งานกันได้อีกยาว การซ่อมบำรุงดูแลไม่แพงเท่ากับ Fortuner นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ แค่ยางนี่ก็ถูกกว่าต้องเยอะแล้วครับ ยางก็แค่ 16 ก็ใช้งานได้แล้วครับ ไม่ต้องไปยางใหญ่เลยครับ ใครชอบนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้สวยจริงๆ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ใครกำลังมองหารถครอบครัวนะครับ คันนี้สุดจัดประหลัดบอกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ผมเป็นคนบอกครับ เอานะครับ ถ้าใครมาชมมาถึงตอนหลังนี่แสดงว่าชอบจริงพร้อมจบไปจัดเลยนะครับ